สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ช่องที่สื่อสารสาระให้ความรู้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง 60 เงินชราภาพสำนักงานประกันสังคมหมายถึงอะไร มาทำความเข้าใจ 4 แนวทาง 60 สำนักงานประกันสังคม กันนะครับ ผู้ประกันตนมาตรา 33 ผู้ประกันตนมาตรา 39 และผู้ประกันตนมาตรา 40 จำเป็นจะต้องรู้จำเป็นจะต้องทราบเรื่องของ เงินประกันสังคม เพราะว่าเป็นเงินของตนเอง มาทำความเข้าใจสำหรับ 60 แรกสำนักงานประกันสังคม เป็นการกำหนดอายุ ผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ทำงานอยู่ในสถานประกอบการที่ทำงานอยู่ในบริษัท ที่ทำงานอยู่ในโรงงาน ซึ่งสำนักงานประกันสังคมกำหนดอายุขั้นต่ำ ของผู้ประกันตนมาตรา 33 ระหว่างอายุ นะครับ 15 ปี ไม่เกิน 60 ปี หมายถึงผู้ประกันตนที่มีอายุเกิน 60 ปี และทำงานต่อเนื่อง หากไม่ได้ลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ก็ยังถือว่าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 อยู่ และหากผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 เกินอายุ 60 ปี ก็จะไม่สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ได้นั่นเอง สำหรับ 60 ประกันสังคมแรกที่เกี่ยวข้องกับอายุ ประกันสังคม 60 ปี มาทำความเข้าใจประกันสังคม 60 ที่ 2 คือสำหรับ ผู้ประกันตน ที่มีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง และได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือน ตลอดชีวิต บางคนเข้าใจว่า เงินบำนาญชราภาพประกันสังคมกำหนด ถึงแค่อายุ 60 ปีเท่านั้น ไม่ใช่ ประกันสังคมจะจ่ายเงินบำนาญชราภาพ ทุกๆเดือนตลอดชีวิต มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ 60 ประกันสังคม นะครับที่ 3 เกี่ยวกับเงินชราภาพประกันสังคม หากยังทำงานอยู่ยังเป็นผู้ประกันตนอยู่ ถึงแม้ว่าอายุเกินเลย 60 ปีไปแล้ว เงินชราภาพประกันสังคม ก็จะนับทุกๆงวด และจะเพิ่มขึ้นทุกปีในกรณีที่ส่งเงินสมทบครบ 12 งวด เงินชราภาพจะเพิ่ม 1.5% ต่อการที่ส่งเงินสมทบ 12 งวด และมาทำความเข้าใจสำหรับประกันสังคม 60 กรณีที่ 4 หากรับเงินบำนาญชราภาพมาแล้ว สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือผู้ประกันตนมาตรา 39 หากเสียชีวิตลงในขณะที่รับเงินบำนาญชราภาพภายใน 60 งวด หรือไม่เกิน 60 งวด ทายาทจะได้รับเป็นเงินบำเหน็จเงินก้อน โดยทายาทจะได้รับเป็นเงินก้อนส่วนที่เหลือ ของผู้ประกันตนที่รับเงินบำนาญชราภาพ อาทิเช่น ผู้ประกันตนรับเงินบำนาญชราภาพมาแล้ว 10 งวด ทายาทจะได้รับเป็นเงินบำเหน็จเงินเป็นก้อนที่เหลือ 50 งวดด้วยกัน อาทิเช่น รับเงินบำนาญชราภาพเดือนละ 2,000 บาท ทายาทก็จะได้รับเงินก้อนเป็นเงินบำเหน็จก้อนเดียวเท่ากับ 100,000 บาท โดยการคำนวณเงินก้อนเงินบำเหน็จในครั้งนี้ ก็นำ 2,000 บาทต่อเดือนมาคูณส่วนที่เหลือ 50 งวด ดังนั้นจึงจะได้เงินก้อน 100,000 บาท และหาก นะครับผู้ประกันตนที่รับเงินบำนาญชราภาพ รับเงินบำนาญชราภาพมาแล้วเกิน 60 งวดล่ะ หากรับเงินบำนาญชราภาพมาแล้วเกิน 60 งวดทายาทจะไม่ได้รับเงินอะไรจากประกันสังคมเลย ทำความเข้าใจเกี่ยวกับ 60 ประกันสังคม 4 กรณีที่ยกตัวอย่าง หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามรับชมช่อง YouTube HR Channel หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เช่นเคยเช่นเดิมแล้วที่สำคัญ อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ